ถึงฮาเร็มแล้ว อันนี้สิเป็นฮาเร็มของเพื่อนๆ ที่เวลาว่างๆ กันก็จะมาซุมแซวกันอยู่นี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศ อื้อหือ คืองามแท้ เบิ่งดู เอ้า มีแค่นี้หวา คือนัดกันหลายคนอยู่ มีสองสามคนแค่เนี่ย
ตาย
มีแต่คน <laughs> บรรยากาศดีว่ะพี่น้อง ฮาเร็มคุณหมอปาน เออ ฮาเร็มสาวโสด ผู้ใดโสดก็ให้มานี่ ผู้ใดบ่โสด มาดูหลายก็โสดแม่นบ่
ผัว
ไปหยัง ไปหยังคือโสด
ผัวถิ่ม
ผัวถิ่ม
มาดูหลาย มาหาแต่หมู่หลาย
อ๋อ อันนั้นเว้ากับคนที่เขา ก็มาดริปกาแฟมื้อนี้ กลิ่นหอมพี่น้อง เพิ่นกำลังดริปกาแฟให้ เป็นตาซิมแท้น้อง เบิ่งดู กาแฟยามบ่ายนะพี่น้อง เบิ่งดู
ความหวังคงบ่ไกล
หน้าคนชงนั่น หันข้างให้อีกละ หน้าคนชงก็เป็นตาฮักเด้
อ้วนเต็มกล้อง โอ้ย เข้าเต็มกล้องแม่ใหญ่เจ้พาแล้ว
บรรยากาศดีมาก กำลังทำคลิปอยู่เนี่ย ผอ. เพิ่นกำลังตำบักถั่วค่ะ
มาเด้อจ้า
เพิ่นกำลังโชว์ฝีมือการตำบักถั่ว
จ้า บักถั่ว
ถั่วปีค่ะ ถั่วปี
เหี่ยวคือจั่งผู้เอามา
เหี่ยว <laughs> ผู้ใดเอามาเอา <laughs> เจ๊พาบ่ได้เอามาเด้อค่ะเด้อ
บอกเหี่ยวคือผู้ตำเด้อ เหี่ยวคือว่า
ผู้ใดเอามาเนาะ
หมอปาน
เหี่ยว อย่าว่าเหี่ยวนะ
ผู้เลือกแล้วเลือกอีก
ซอยฮักอ้ายแน่ได้บ่
สวยไหมคะ ฝีมือคุณหมอ นี่ เจ๊พาได้มาใบหนึ่งแล้วนะคะ คุณหมอเพิ่นเฮ็ดให้ใบหนึ่ง สวยมาก แล้วก็อันนี้นี่ ที่สำคัญคือตัวนี้นี่ พี่น้องว่าหยังฮู้บ่ เขาเรียกอิหยังฮะ ปลอกใส่ยาดมแหม ที่ สว เขาใส่กันดีๆ เบิ่ง เจ้าให้เบิ่งเด้อ นี่ นี่ แกะแล้วก็ใส่ยาดมอย่างนี้แหม นี่ นี่ไหมคะ ใส่ยาหม่องแล้วก็ห้อยคอ <laughs> ใส่ยาหม่องแล้วก็ห้อยคอได้ เบิ่งดู เออ เพิ่นว่างค่ะ เพิ่นว่าง แล้วก็อันนี้ แล้วก็มาตรงนี้เบิ่งดูค่ะ ความแสแมทของคุณหมอ ไม่ใช่ความสามารถ จะเป็นกล่องกระดาษทิชชู่ ใส่ปากกงปากกา แล้วก็ดอกไม้ ดอกไม้ อันนี้คือ บุ้ย เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็คือที่ใส่ยาหม่องคือกัน เอ้า คือน่ารักแท้ เออ เข้าใจเฮ็ดเนาะ อันนี้กะสิเป็นโบ โอ้ ไม่ใช่ เขาเรียกพรมใส่ผมแม่นบ่พี่น้อง พรมแม่นบ่ หรือว่าผ้าคาดผมตัวเนาะ เห็นบ่ สวยบ่ เดี๋ยวสิใส่ให้เบิ่งนะคะ ใส่จั่งไหนฮะ ใส่จั่งซี้บ่ เขากำลังนิยมใส่อย่างนี้เด้ ใส่อย่างนี้ก็ได้บ่ หรือว่าปกติเราต้องมัด มัด มัดจั่งซี้ก่อน มัดก่อนค่ะ แล้วก็เอาลงมาอย่างนี้ ได้ไหม โอเคไหมตอบได้ไหมล่ะ มือกล่องไหม โอเคไหม <laughs> เอ้าคือบ่ตอบเนี่ยจะถือกล้องแบบไหนไงพี่น้องว่าให้ตอบให้ก็บ่ตอบให้ว่างามบ่
โอเค สวยค่ะ
โอเคไหมงามไหม
งามสว
งาม
ย
โอ้ หมกปลาพี่น้องมึงดู ปลาก็จะแซ่บเนาะ หมกปลาซิวเพิ่นตัดหัวตัดหางอะไรเรียบร้อยแล้วหมก คุณหมอเป็นคนทำให้ แล้วก็อันนี้เป็น แจ่วปลาร้าไข่ แจ่วปลาแดกไข่แล้วก็ตำถั่วอุ้ยแซ่บหลาย ย่างเขาเนี่ย โอ้ยลมเย็นดีขนาดเลย นั่งเอามาเลย เอามาเรียบเลย มาเรียบงามๆนะ รับงาม